จากกรณีที่นางเบนาซีร์ บุตโต อดีตนายกรัฐมนตรีปากีสถานถูกลอบสังหาร ทำให้ประเทศเกิดการจลาจลวุ่นวาย อยากจะถามวิทยากรว่า ประเทศไทยควรจะนำกรณีนี้มาศึกษาและใช้เป็นบทเรียนได้อย่างไร
ครับขอถามคุณหมอก่อนแล้วกันครับ
ผมเชื่อว่ากรณีอย่างนี้จะไม่เกิดในประเทศไทยอ
มั่นใจเหรอครับ
ย่างว่า มีคนถูกฆ่าตายแล้วเกิดจลาจลหรือว่าอย่างตอนนี้ประเทศเคนยาใช่ไหมผลการเลือกตั้งออกมาปุ๊บมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน
อืม ครับ อืม
บริบทของสังคมไทยเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะคนไทยเนี่ยมีความ มีจุดศูนย์รวมจิตใจตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนมีหัวใจอยู่ที่ในหลวงมี
ครับ
หรือมีพระศาสนา
แล้วจะเป็นไปได้ในอนาคตไหมครับที่เมืองไทยจะมีการลอบสังหารผู้นำคล้ายๆกับกรณีนี้ครับ
นะครับ ถ้าสำหรับบางคนผมก็อยากให้เกิดนะ
อุ้ย
<laughs> พูดเล่น
อ๋อ <laughs> ผมตกใจหมดนึกถึงว่าคนที่หน้าตาอย่างเงี้ย
<laughs> คือที่ผ่านมาประวัติศาสตร์ไทยเคยมีไหมการลอบสังหารบุคคล นั
สำคัญใช่ไหมครับ
กการเมือง
เอ๊ะ ไม่ค่อยบ่อยนะครับ
อาจจะมีแต่ไม่
มีระดับ
รัฐมนตรีที่
อบต อะไรกัน
นี่แหละเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทั้งนั้น
ครับครับ อบตอบจนายกเทศมนตรีอันนี้มีข่าวกระเซ็นกระสายมาแต่ว่าในระดับที่ฆ่านายกรัฐมนตรีหรืออดีตนายกรัฐมนตรียังไม่เคยนะครับ
ยังไม่มีผมคิดว่าคนไทยมีธรรมะสูงกว่าแล้วก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ไม่เกิด แต่
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
95% ขึ้นไป
โอ้ยังให้หลักความอนิจจังตั้ง5%
ครับครับ
โอ้
แต่ถ้าอย่างคนไทยเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยที่คล้ายๆกับคนกลุ่มเอเชียอาคเนย์บางอย่างก็คือในเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์เข้าตัวเองนักการเมืองนะครับอย่างตอนนี้ที่บางประเทศนะฮะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยมีสถิติการคอร์รัปชันสูงมาก
ครับ ครับ ครับ
คนไทยเราก็นิสัยพอๆกัน
อื
ผมคิดว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยป่านนี้ประเทศไทยก็เหมือนกับประเทศพวกนั้นนะฮะฟิลิปปินส์อิน้โดนีเซียอะไรหรือต่างๆที่ประเภทฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือแบ่งแยกประเทศกันเลย
ม โอ ครับ
อย่างปากีสถานกับอินเดียเนี่ยก็แบ่งแยกเรื่องศาสนาก็แยกประเทศกันไป
ครับ
ฮะผมคิดว่า
อืม
ประเทศไทยไม่เกิดอย่างนั้นครับ
ครับครับพระอาจารย์ครับจะตอบกระทู้นี้ยังไงครับ
ถ้าเป็นคนไทยจริงๆเนี่ย คงไม่เกิด หมายว่าคนไทยด้วยกันเราเนี่ยเราไม่ทำอย่างนั้น
อืม ครับ
เพราะว่าในความรู้สึกของความเป็นคนไทยเราไม่ได้ทำอะไรรุนแรงอย่างนั้นนะแต่ว่า
อื ม
จะรับปากว่าเกิดหรือไม่เกิดอันนี้ก็แล้วแต่นะเพราะว่าบางทีปัจจุบันนี้การติดต่อสื่อสารหรือว่าการเข้าออกของคนในหลายๆชาติในโลกมันไปถึงกันหมดแล้ว
ครับ
นะแต่ว่าโดยนิสัยคนไทยจริงๆนั้น ไม่น่าจะเกิดแล้วก็ไม่น่าจะทำเพราะว่า
อืม
โดยพื้นฐานของคนไทยเรานั้นมีความกลัวต่อบาปกรรมอยู่แล้ว
ครับ
นะทีนี้ถ้าหากว่า เรารู้เราเห็นหรือว่ามีใครคนใดคนหนึ่ง ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเนี่ยคนไทยเราก็จะยกให้เป็นเรื่องของเวรกรรม
ครับ
ถ้าหากว่าบุคคลนั้นที่เขากระทำสิ่งที่ไม่ดีต่อสังคมต่อประเทศชาติหรือต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็วางใจให้กรรมเป็นผู้จัดการ
ครับ
หมายความว่ากระบวนการของกรรมคือการกระทำในทางที่ไม่ดีก็จะจัดสรรในทางที่ไม่ดีให้แก่เขาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่แล้ว
อืม
ถ้าหากว่าในส่วนที่เขาทำดีทำประโยชน์ก็จะส่งเสริมให้เขาได้ประโยชน์อยู่แล้ว คำว่ากรรมนี่ยังเป็นกลางๆอยู่ฉะนั้นจะเป็นดีหรือชั่วนั้นแยกไปอีกประเภทหนึ่ง
ครับ
ฉะนั้นโดยทั่วไปคนไทยเราเนี่ยลืมง่ายที่ จะทำอะไรในทางที่เสียหายอย่างนั้นนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมุ่งแต่ไปข้างหน้า
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณทักษิณฟังรายการนี้อยู่คงจะสบายใจที่จะกลับมาใช่ไหมครับอาจารย์
อันนั้นก็แล้วแต่ท่านจะคิดก็แล้วกันนะฮะแต่ว่า
ครับ
โดยความว่าหลักของพระศาสนาหรือหลักของคนไทยนั้นไม่ต้องการให้เกิดการทำลายชีวิตของกันอยู่แล้ว
ครับ
โดยหลักของพุทธศาสนานะฮะ โดยพื้นฐานของสังคมก็คือมีศีลห้าเป็นหลักอยู่แล้วฉะนั้นถ้าหากว่าชาวพุทธโดยทั่วไปเนี่ยก็จะไม่กระทำการอย่างนั้นให้เกิดความเสียหายเพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายหลายซับหลายซ้อนซึ่งจะมีความเสียหายทั้งแก่ผู้กระทำเองต่อหมู่คณะของผู้กระทำต่อสังคมต่อประเทศชาติถ้าหากว่าคนนั้นเรียนรู้ศาสนาดีแล้วเนี่ยเขายังจะต้องได้รับผลในภายภาคเบื้องหน้าหลังจากแตกตายทำลายขันธ์ไปแล้วอีก
อืม ครับ ครับ
หลายขั้นตอนเหลือเกิน
ครับคุณหมอครับแต่ว่า
ผมแทรกตรงนี้นะครับ
ครับ
เราจะเกลียดใครเนี่ยมันไม่ได้เกลียดมากถึงกับจะต้องฆ่าแกล้งกันหรอก
อืม
ไอ้กรณีที่มันมีการฆ่าแกล้งกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะคนคนนั้นเนี่ยมันมีการขัดผลประโยชน์ของเราอย่างรุนแรงและตัวเราปัจจัยที่ตัวเราคือเราเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมไม่มีความเมตตา
อืม ครับ
ถ้าเราไม่มีความเมตตาแล้วมีคนมาขัดผลประโยชน์ต่อให้เขาไม่มีตำแหน่งสูงๆทางการเมืองมันก็โดนยิงทิ้งกันเยอะแยะ
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่านักการเมืองบางคนที่เราจะชอบหรือไม่ชอบ คนไทยก็ไม่เกลียดมากถึงกับต้องลงมือฆ่า เราอาจจะแค่หลีกเลี่ยงไม่อยากเจอหน้าเลยไม่อยากให้เขามีตำแหน่งเท่านั้นเองเท่านั้นเองสำหรับประเทศไทย
อ๋อ ครับ ครับรู้สึกว่าเรายังมีคุณธรรมเรื่องการให้อภัยเรื่องความอ่อนโยนเรื่องความเมตตา
ครับ ฮะ ครับแล้วการลอบสังหารผู้นำก็ไม่ได้เกี่ยวกับระดับเรื่องของ ความเจริญของประเทศนั้นเพราะว่า
ครับอ่า อย่างสหรัฐอเมริกา
อเมริกานี่โอ้โหประธานาธิบดีนี่
ครับ JFK จอห์น F. เคนเนดี
ครับหรือหลายคนโรนัลด์เรแกนก็เคยโดนถูกลอบสังหาร
ครับ
ครับแต่ว่าคนคนนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของความผิดปกติทางจิตอะไรต่างๆนะครับ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่ามีในประเทศไทยขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าใครที่โดน
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นต้องมีคนที่ทั้งพึงพอใจและไม่พอใจ
อ้าว เอาถ้าอย่างนั้นเอาตัวอย่างใกล้ๆเนี่ยถ้าสมมติอันนี้สมมตินะครับขอสมมุติว่ามีท่านอดีตท่านผู้นำเนี่ยกลับมาจากต่างประเทศไปเมื่อปีกลายเนี่ยนะครับกลับมาแล้วเกิดมีกลุ่มหนึ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาขัดผลประโยชน์หรือว่าถูกว่าจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสมมุติว่า
อือฮึ อืม อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อืม
ไปโดนทำร้ายเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
หนึ่งคนจะสงสารท่านผมเองถึงแม้ว่าผม สมมุติว่าถ้าผมไม่เห็นด้วยกับท่านแล้วถูกท่านเห็นท่านถูกรังแก
ครับ
คนไทยเองมีความเมตตาเราจะรู้สึกโอ้โหคะแนนสงสารท่วมท้นเลยครับไอ้คนที่ลงมือล่ะ
ก็ต้องเทคะแนนให้ อืม แย่
จะถูกเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบแล้วครับ
อ๋อ
เพราะคุณกำลังประพฤติชั่วคุณลงมือทำชั่ว
อ๋อ
ตรงนี้คุณจะเสียเครดิตตัวเอง
แสดงว่าสังคมไทยเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้จำจนกระทั่งแบบติดฝังใจว่าคนนี้ชั่วต้องชั่วตลอด
อุ้ยคนไทยลืมง่ายโดยเฉพาะความไม่ดีของคนอื่นเนี่ยคนไทยลืมง่าย
อ๋อเหรอครับ
ฮะ
อ๋อมิน่า
คนไทยเราจิตใจดี
คนบางคนเนี่ยแม่ทำตอนนั้นก็แหมแย่แล้ว
เออแล้วพอเลือกตั้งใหม่ก็ได้รับเลือกมาอีกอะไรคนไทยลืมง่ายฮะ
ก็ได้อีก อ๋อ
นี่จะเข้าเรื่องการเมือง
อ๋อ ก็กระทู้การเมืองของปากีสถานนะครับ
ครับ
อ๋อ
ไม่เกิดนะครับ
ไม่เกิดนะฮะ
หวังว่าไม่เกิด
อ๋อครับ
ครับ
พระอาจารย์จะมีอะไรตรงนี้ไหมครับสำหรับกระทู้นี้ครับ
ก็โดยความก็คือก็ไม่อยากให้เกิดหรือไม่อยากให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะ
ครับ
เพราะถ้าเกิดแล้วความเสียหายแก่ประเทศชาติมันเสียหายมาก
ครับ
ฉะนั้นว่าโดยหลักของศาสนาแล้วเนี่ย ให้คนทั้งหลายทั้งโลกนี่แหละมีความรักความสามัคคีกันความปรารถ
อือฮึ
อืม
นาดีต่อกัน
ครับ
นะโดยมีหลักเมตตาปรารถนาดีอยู่แล้วทำอะไรด้วยกายกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรมประกอบไปด้วยเมตตาต่อกัน
ครับ
คือมองคนเราก็ไม่ใช่ว่าจะมองในด้านเสียอย่างเดียวด้านดีเขามีไหมมีประโยชน์ต่อคนอื่นไหมสังคมไหม
ครับ อืม
มีด้วยกันกลบเกลื่อนกันได้
ครับ
ความดีความชั่วของคน
ครับ
ฉะนั้นตามที่กล่าวแล้วว่าวิบากกรรมที่คนกระทำนั้นย่อมส่งผลให้บุคคลนั้นได้รับผลอยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปซ้ำเติม
อื
เราไม่จำเป็นจะต้องไปตัดสินกรรม
ม ครับ
นะกรรมเป็นตัวตัดสินชะตาชีวิตของบุคคลอยู่แล้วในโลกนี้
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถือตามหลักพุทธแล้วเนี่ยไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไปลงมือ
ทั้งเราและคนอื่นด้วย
เอาตัวเราเนี่ยเป็นคนสร้างกรรมเพื่อจะทำให้คนอื่นรับกรรม
ไม่ต้อง
ไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้ม
อ๋อครับเพราะว่าถ้าเขาเลวเนี่ยเขาต้องรับผลของเขาอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ต้องเป็นห่วงกฎแห่งกรรมแน่นอน
แน่นอน
ครับเอ๊ะแล้วทีนี้ถ้าตัวเราเองนะครับสมมติว่าไม่ใช่กรณีนี้แล้วเราเกลียดบางคนมากๆเนี่ยนะครับ ในศาสนาพุทธเนี่ยมีวิธีการบำบัดโรคความเกลียดความโกรธความพยาบาทในใจยังไงครับอาจารย์
อ๋อ ก็อย่างที่บอกแล้วเมื่อกี้นะถ้าหากว่าเกลียดแล้วก็ถ้าไม่เจอได้ก็ดีก็จะทำให้นึกถึงแต่ถ้าจำเป็นจะต้องพบต้องเจอก็ต้องหา
ครับ ครับ
ด้านดีของเขาให้ได้
อ๋อครับ
คนคนนี้เขามีดีอะไรบ้างหรือว่าเขาอาจจะไม่มีประโยชน์ต่อเราแต่เขามีประโยชน์ต่อองค์กรของเราหรือเปล่าหมู่คณะเราหรือเปล่าหรือว่าอย่างน้อยๆเขาเป็นคนที่เลี้ยงครอบครัวดีหรือเปล่าเขาเป็นคนมีคุณธรรมต่อพ่อแม่เขาหรือเปล่า
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ส่วนดีของคนมีอีกตั้งมากมายที่เราอาจจะมองไม่เห็น ฉะนั้นบางอย่างบางประเด็นเท่านั้นที่อาจจะไม่ถูกใจเราเราก็อาจจะโกรธจะเกลียด
อืม ครับ
โดยเฉพาะความโกรธความเกลียดมันก็อาจจะมีจากหลายสาเหตุ
ครับ
สาเหตุหนึ่งก็คือจากใจของเราที่ยังไม่ได้พัฒนาพอ
อืม
เรายังไม่รู้จักให้อภัยเรายังไม่รู้จักมองด้านดีของคน
ครับ
เรายังเป็นคนขี้โกรธเรายังเป็นคนที่จะจ้องหาโทษคนอื่นอยู่อย่างนี้ต้องพัฒนาตัวเอง
ครับ
อันนั้นหลักสำคัญอยู่ที่ใจเราฉะนั้นเราจะทำให้ทุกคนหรือคนอื่นๆมาได้อย่างใจเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ
อืม
เป็นไปไม่ได้ ต้องทำใจเรา
ต้องทำใจเราให้เห็นว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันหรือที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยมันสมเหตุสมผลสมควรของมันอยู่แล้วมันถึงเป็น
ต้องทำ มันเป็นไปตามกระบวนการของเขาอยู่แล้ว
อ๋อที่เรียกว่าตถาตามันเป็นของมันอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นเอง
อ๋อ
เราจะให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่ใจเรานึกคิดเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริงในสภาพทั้งหลายที่เป็นอยู่
ครับ
ที่ปรากฏรู้ว่าบุคคลที่เราไม่ชอบแต่เขาก็ยังมีประโยชน์ต่อองค์กรเขายังมีประโยชน์ต่อหมู่คณะเขายังมีประโยชน์ต่อครอบครัวเขา
ครับ
เขาก็ไม่ได้เลวไปซะทุกอย่างอะไรอย่างนี้ฉะนั้นโดยความก็คือฝึกใจของเรา
ครับ อืม ครับ
ในทางพุทธศาสนาเนี่ยสอนเลยสอนว่าเบื้องต้นถ้าหากว่าคุณจะเจริญเมตตาเนี่ยนะ
ครับ
ฝึกเจริญเมตตาถ้าคนที่คุณไม่ชอบอย่าเพิ่งไปคิดถึงเขา
ครับ
ถ้าคนที่รักเกินไปก็อย่าเพิ่งคิดถึง
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะว่ามันจะกลายเป็นความรักความใคร่
อ๋อ
เช่นเราอาจจะนั่งเจริญเมตตาอยู่ห้องนี้ภรรยาอยู่ห้องโน้นเรานึกถึงภรรยา
ครับ ครับ ครับ
มันไม่เมตตาแล้วทีนี้มันจะเป็นตัณหาราคะแล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็แต่งงานแล้ว
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเรากำลังจะฝึกใจให้มีเมตตาไง
ครับ อ๋อครับ
คือเสียแล้วตรงนี้เสียแล้วจะทรมานตนเอง
ครับ ครับ
ขังตนเองอยู่ในห้องลักษณะอย่างนี้ทีนี้คนโกรธเรานึกถึงเขาแล้วโกรธวางไว้ก่อน
ครับ อ๋อ
แสดงว่าจิตเรายังไม่มั่นคง
ครับ
ก็ไปนึกถึงคนอื่นๆนึกถึงเป็นกลางๆคนทั่วไป
ที่เป็นกลางๆครับมีบุญคุณบ้างเล็กน้อยมีบุญคุณมากพอได้นะครับ
ประมาณนะ ค่อยๆฝึกใจขึ้นทีละนิดละนิดจนในที่สุดเห็นคนทุกคนเสมอกันหมดละ
ครับ อ๋อ ครับ
เวลาผม ความเมตตาเนี่ยกับความอาฆาตแค้นพยาบาทเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ตรงกันข้ามกันนะครับ
ครับ ครับ
เวลาที่ผมดูข่าวอะไรต่างๆที่มีคนร้ายที่เขาต้องไปปล้นทรัพย์ต้องไปอะไรต่างๆเนี่ย บางทีผมดูข่าวแล้วผมสงสารคนพวกนี้นะ
อืม
ว่าเขาคงมีวิบากกรรมอะไรบางอย่างหรือเขาอาจจะจนตรอกกับชีวิตแล้วเขาไม่รู้จะหาเงินไปส่งค่าลูกยังไงไปหาเงินไป
ไม่มีทางอื่นแล้วนะฮะ อืม
อะไรต่างๆยังไงทำให้เขาแทนที่จะเล่นเกมอัจฉริยะข้ามคืนเขากลับกลายเป็นต้องเป็นอาชญากรข้ามคืนเพราะเขาตัดสินใจผิดพลาด
อืม ครับ
นะครับ ถ้าถึงแม้ว่าคนนั้นจะไม่มีความดีอะไรเลยเราก็มองว่าเขาเองก็เป็นเพื่อนที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายอ่ะเขาเองก็คงมีวิบากกรรมที่ทำให้เขาไม่พ้นทุกข์
อืม ครับ
มันเวลามองแล้วแทนที่จะกลายเป็นความโกรธแค้นมันกลายเป็นความ
สงสารเมตตา
สงสารเห็นใจเขาอะ
เป็นเพื่อนกัน
ครับแล้วตรงนี้ผมคิดว่าความเมตตาต้องเป็นจุดกำเนิดของความสามัคคี
อืม ครับ
คือเราจะสามัคคีกันไม่ได้ถ้าเราไม่มีความเมตตาเรายังเกลียดกันอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้คนไทยฝึกความเมตตาฝึกที่จะให้อภัยฝึกที่จะไม่โกรธไม่เกลียดกันแต่คำว่าไม่โกรธไม่เกลียดกันแล้วต้องมาสามัคคีกันไม่ได้แปลว่าเราเห็นดีเห็นงามสมรู้ร่วมคิดรู้เห็นเป็นใจไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเอ็งทำผิดไม่เป็นไรทำผิดไปเลยพวกเดียวกันอันนี้สมรู้ร่วมคิดรู้เห็นเป็นใจ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ผิดก็ว่าไปตามผิด
ถูกก็ว่าไปตามถูกครับ
แต่ใจเราไม่โกรธไม่เกลียดนั่นแหละคือจิตที่นิ่งแบบท่านมหาตมะคานธีเนี่ยท่านถูกรัฐบาลอังกฤษเนี่ยสั่งจำคุกตั้งกี่ครั้งใช้ชีวิตอยู่ในคุกตั้งกี่ครั้งแต่ท่านไม่เคยเกลียดรัฐบาลอังกฤษ
อืม ครับ ครับ อื ม
รัฐบาลอังกฤษเนี่ยถึงกับสร้างอนุสาวรีย์ของมหาตมะคานธีให้ใจกลางในใจกลางกรุงลอนดอนนี่พูดแล้วขนลุกเลยนะ
อืม ครับ
คือนี่แหละคือคนที่มีเมตตาธรรมสูงสุดจนกระทั่ง ผู้ดีอังกฤษเนี่ยยังต้องยกย่องเลยว่านี่คือคนที่เขานับถือ
ศัตรูเนี่ยครับ อืม
คนไทยต้องฝึกเป็นอย่างนั้นครับ
แสดงว่าความรักความเมตตา
ผิดว่าไปตามผิดแล้วแต่ว่า
ของท่านมหาธรรม ครับ
ถ้าทำผิดก็ยอมรับผิด
ครับ
รัฐบาลอังกฤษบอกว่าห้ามคนอินเดียทำนาเกลือท่านก็ไปทำนาเกลือแล้วก็ยอมที่จะติดคุก
ครับ
แต่ท่านไม่โกรธไม่เกลียดรัฐบาลอังกฤษ
อืม
เราอาจจะ ไม่เห็นด้วยกับนักการเมืองบางคนเราอาจจะเห็นว่าเขาไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เราจัดการเขาด้วยจิตที่เรารักกันนะเราเป็นคนไทยด้วยกัน
อืม ครับ
ครับ
เอ๊ะในฐานะของจิตแพทย์เนี่ยความโกรธความเกลียดในใจตัวเองเนี่ยมันก่อให้เกิดปฏิกิริยาสารอะไร
ครับ โอ้ทำร้ายในที่สุดมันเป็นไฟที่เผาตัวเองนะเรายังไม่ลงมือทำเรายังไม่ทำร้ายคนอื่นยังไม่ได้กล่าวว่าคนอื่นเนี่ยไอ้ความโกรธนี่มันทำให้หนึ่งความดันขึ้นและ
มันในทางร่างกายมันเป็นยังไงบ้างครับ พูดถึง ครับ ครับ โอ้
ระบบประสาทตึงเครียดทำงานกล้ามเนื้อเกร็งตัวจิตใจไม่สบายไม่ผ่อนคลาย
ครับ กระเพาะอาหาร
โอ้ก็หลั่งกรดมากในที่สุดในมันก็ทำร้ายเผาผลาญตัวเอง
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นความโกรธปล่อยไปเถอะดีใช่ไหมครับหมายถึงเอาทิ้งไปเถอะ
นะครับ ให้รู้ตัวว่าเวลาโกรธให้รู้ตัวว่าโกรธ
อ๋อ
แล้วฝึกเรื่องของการเจริญสตินี่คือการเจริญสตินะฮะคือเวลาโกรธรู้ตัวว่าโกรธ
ครับครับ รู้ว่าโกรธครับ
อันที่สองแผ่จิตเมตตาฝึกมีความเมตตาธรรมนะก็คือมีความรักมีความปรารถนาดีของผู้อื่น
อืม ครับ ครับแค่บางทีรู้ตัวว่าเราโกรธอยู่ปุ๊บเนี่ยความโกรธมันก็หายไป
แค่รู้ตัวครับมันจับพอจับตัวอารมณ์มันอยู่ปุ๊บมันจะไม่มีการปรุงแต่งไปสู่ไอ้ความคิดต่างๆแต่พอเราจับมันไม่ได้จิตมันมีธรรมชาติของการปรุงแต่ง
ครับ ครับ
พอโกรธปุ๊บทำไมมันต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่าง
ไปมองที่มันไม่มองที่ใจที่โกรธเพราะฉะนั้นต้องกลับมาที่ใจนะครับ
นี่แหละครับ ถูกต้อง
อ๋อ
ครับใจเราเนี่ยสำคัญแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราโกรธเกลียดนักการเมืองคนที่มีปัญหาคือใจเรานะ
ครับ ครับ ไม่ใช่ตัวเขา
เขาเนี่ยให้กระบวนการจัดการไปแต่หน้าที่ของประชาชนไทยคือจัดการกับความรู้สึกตัวเองนี่แหละคือการยกระดับจิตของเราให้สูงขึ้น
<laughs> ครับ อืม ครับถ้าทำอย่างนี้สังคมก็จะสงบร่มเย็นและก็สามัคคีนะครับสมกับคำขวัญวันเด็ก
สามัคคีคือมีความรักกัน
ครับ ครับคุณผู้ชมครับเรามาดูรายการตามหาแก่นธรรมที่กระทู้ถัดไปพร้อมกันเลยครับ